สวัสดีครับ อยู่ผม Foxpe นะครับกับเกม Genshin Impact ในคลิปนี้เราจะพามาทำกิจกรรมว่องไวทะลวงคลื่นกันนะครับ โดยกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมย่อยของบทกวีคิมหันกับการเดินทางณทะเลแสนไกลนะครับ โดยจะเป็นกิจกรรมให้เราขับเรือผ่านสิ่งกีดขวางนะครับทำตามเงื่อนไขให้ผ่านเราจะได้รับของนะครับ โดยในกิจกรรมนะครับเขาจะแบ่งให้เราทำออกเป็น 6 ครั้ง โดย 3 ครั้งแรกให้ทำวันแรกได้นะครับ อีก 2 ครั้งทำวันถัดไป และอีก 1 ครั้งวันที่ 3 นะครับ และเมื่อเราทำกิจกรรมเสร็จของแต่ละครั้งนะครับ เราจะได้ 30 Primogem รวมทั้งหมดก็จะเป็น 180 Primogem นะครับ โดยเราจะมาเริ่มกิจกรรมครั้งแรกกันนะครับ โดยในกิจกรรมมันจะมีเงื่อนไขอยู่ตรงข้างๆ มุมซ้ายบนนะครับ ว่าให้ทำอะไรบ้าง โดยของครั้งแรกนะครับ มันจะให้เราใช้การกด E เพื่อเก็บเม็ดสีเขียวๆนี้ กับการพุ่งนะครับ โดยการกดคลิกซ้าย แต่ว่าการพุ่งเนี่ยต้องเก็บเม็ดสีเขียวให้ได้ประมาณหนึ่งก่อนถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ โดยการพุ่งนี้นะครับ มันสามารถ stack ได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ก็คือเก็บได้มากที่สุด 3 ครั้งถ้าเราไม่ใช้เลย ส่วนในคลิปนี้นะครับ การพุ่งผมจะใช้ตอนท้ายของครั้งแรกนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เข้าใจทีในตอนที่เล่นครั้งแรกนะครับ โดยในครั้งที่ 2 นะครับ มันจะมีเงื่อนไขให้เราทำเวลาให้เร็วกว่า 2 นาที 20 วินะครับ ก็คือ 140 วิ แล้วก็ให้เราทำลายสิ่งกีดขวาง โดยการทำลายสิ่งกีดขวางนี้นะครับ ให้เรากดพุ่งชนสิ่งกีดขวางนะครับ โดยการกดคลิกซ้าย และสิ่งกีดขวางที่ทำลายได้ส่วนใหญ่นะครับ จะอยู่ตรงประมาณกลางตรงกลางนะครับ ส่วนข้างๆจะทำลายไม่ค่อยได้นะครับ อย่าไปชนข้างๆมาก เพราะมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ โดยในตรงนี้นะครับให้เรากดบินขึ้นนะครับแล้วมันจะลอยขึ้นไปเรื่อยๆแล้วให้เรากดเข้าห่วงไปนะครับเมื่อเรากดเข้าห่วงให้เราปล่อยมือจากการควบคุมเลยนะครับมันจะบินขึ้นไปเองจนถึงจุดสิ้นสุดนะครับ ถ้าเราขยับมันจะหลุดออกจากห่วงแล้วก็บินไปไม่ถึงนะครับ และในครั้งที่3นี้นะครับเขาจะให้เราทำเวลาน้อยกว่า2นาที20วินะครับหรือ140วินาที โดยในครั้งนี้เขาจะให้เรากดพุ่งเยอะมากโดยประมาณ4ครั้งเป็นขั้นต่ำนะครับถึงจะผ่าน โดยถ้าเราเก็บสแต็กได้ปุ๊บให้เรากดพุ่งเลยมันจะทำให้เราเก็บจนครบได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปหน้ากิจกรรมเพื่อรับ 30 Primogem ของแต่ละครั้งด้วยนะครับ จะได้ประมาณ 90 Primogem ในวันแรกนะครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ